สวัสดีครับ วันนี้ก็ กลับมา bmax MA อีกเช่นเคยนะฮะ โอเค อันนี้จะเป็นธีมฟ้านะฮะ พอดีก็อย่างที่รู้กันเนาะตอนนี้มันมีของแต่งใหม่นะฮะ เป็นกันชน AR Asia Challenge Light Blue Logo ก็คือสีแบบนี้นะฮะ ตัวนี้เลยนะ ก็ กันชน AR จริงๆ มันไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยากทำมาทำไม แต่ว่ามันสามารถเอามา Mix and Match กับ ตัว กันชน Japan Cup 2021 ได้นะครับผม แต่ว่าไม่รู้ว่าหลายคนก็ เอาไปขายทิ้งหรือยังเนาะหรือเอาไปเล่นหรือยังเนาะแต่ว่านั่นแหละมันก็ประมาณคอนเซปต์เข้าธีมเลยนะ อ่ะโมกันเลยดีกว่า สิ่งแรกนะฮะก็อย่างที่รู้กันเนาะอันนี้ก็จะเป็นติดเบรกไม้ติมนะฮะสองชั้นเนาะพอล้อไปล้อกลางก็ถ้ายื่นส่วนตรงนี้มันจะยื่นเบรกได้มากกว่า อ่ะก็ น่าจะรู้กันอยู่แล้ววิธีทำแต่ถ้าใครยังไม่รู้เพิ่งดูคลิปนี้คลิปแรกเดี๋ยวแปะไว้ท้ายคลิป เหมือนเดิม ถ้าขั้นตอนการทำแต่ละชิ้นส่วนเราแปะท้ายคลิปไม่พอจะมีตรงช่องคำอธิบายด้วย ล้อคาร์บอนนะฮะล้อนี้ล้อคาร์บอน ยางเป็นยางฮาสีฟ้าเพื่อให้เข้าคอนเซปต์นะ ใคร หาตัวนี้ไม่เจอก็จะมีของ Asia Challenge นะ ที่กำลังออกมาประมาณเดือนเมษาซึ่งไม่รู้ว่าจะเข้ามาหรือยังนะฮะ คลิปนี้ก็เดือนเมษาเหมือนกันเนาะแต่น่าจะมาแล้วแหละนะฮะเห็นว่ามีกำหนดเลื่อนอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ตัวนี้มันเป็นยางของ 25 Anniversary ก็คือไอ้ยางฮาร์ดล้อเขียวอะนะ เหมือนเดิมนะฮะ Go Thumbnail for MS Chassis นะฮะ หรือสะพานไฟทอง MS ซึ่งเอามาใส่ MA ก็ได้ แล้วก็ ตัวเฟืองจะใช้ ลูกปืนเฟืองใส่ของอะไร AO 520นะ หรือว่าเอาง่ายๆก็คือลูกปืน roller นั่นแหละเขาเอามาใส่เป็นลูกปืนเฟืองของมอเตอร์กลางนะฮะ AO 520นะครับ search Google ก็เจอนะฮะ AO 520และย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านี่เป็นแค่แนวทางการแต่งรถเท่านั้นไม่ได้การันตีว่ามันจะชนะที่เหลืออยู่ที่สนามที่เราไปเล่นว่า ต้อง แต่งรถยังไงให้เข้ากับสนามนั้นๆนะครับ สนามนั้นๆ แนวทางการแต่งของผมเป็นเพียงแค่แนวทางการแต่งเท่านั้นไม่การันตีถึงชัยชนะเพราะทุกอย่างปัจจัยขึ้นอยู่กับการเลือกยางเลือกล้อการเช็ครายละเอียดต่างๆเบรกมอเตอร์ถ่านทุกอย่างรวมกันเป็นรถหนึ่งคัน เพื่อให้ได้ชัยชนะนะครับผม โอเค เหมือนเดิมตัวนี้จะสอยด้วยตัวเสา ที่มันสูงขึ้นมา เพราะว่า เผื่อใส่ตุ้มด้านหน้า ซึ่งเสามีประมาณ 30มิลลิเมตรนะครับ เสา 30มิลลิเมตร โอเค ส่วน ตัวนี้นะ กันชนตัวนี้เราจะใส่ที่รู 9 มิล แล้วก็ใช้เสา มันเป็นเสาของเสาบล็อกหกเหลี่ยมสำหรับใส่ตุ้ม ซึ่งส่วนใหญ่ก็นิยมมาใส่โลกัน เพราะว่ามันมีความทนระดับหนึ่ง ลูกปืน roller 9มิลลิเมตรพร้อมโลถ้วย 9 ต่อ 8มิลลิเมตรและตามด้วย บูท ขนาด 3มิลลิเมตรและต่อด้วย ball cap ball cap จะเป็นตัวช่วยค้ำรางอะไรในระดับหนึ่งสำหรับพวกโล 9 มิลนะฮะ ใส่ที่รูที่เขียนว่า 9มิลลิเมตร ขั้นแรกนะครับ เราก็ยัดเข้าไปที่รูสอยตุ้มนะฮะ ยัดไปเลย ด้านหน้าไม่ยาก แล้วเพื่อไม่ให้ตัวกันชนเป็นรอย เราจะใส่แหวนรองน็อต ไว้ก่อนนะครับ และตามด้วยตัว แหวนกันคลายนะฮะ แหวนกันคลาย แล้วก็ตามด้วยน็อตตัวเมียนะครับ เสร็จเรียบร้อยต่อไปตุ้มนะฮะ เราจะใส่ตุ้มขนาดไหนก็ได้เนาะ แล้วแต่เพื่อให้เป็นแรงตบด้านล่างแล้วก็ตามด้วย ท่อยาง ท่อยางสามารถหาได้จาก มีของแต่ง แบบเน้นท่อยางเฉพาะเป็นท่อยางยาวๆเอาไปตัดได้ หรือถ้าใคร ไม่ได้มีท่อยางแบบแต่งเราก็หาได้จากพวกกันชนไฮเกรดก็จะมีท่อยางแถมมาให้อยู่นะฮะ พวก นั่นแหละ โอเคต่อมานะครับก็ ส่วนตรงนี้ เราก็ใส่ที่โล9มิลเหมือนเดิมนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ ส่วนของรูโล13มิลแล้วก็ ใช้ตัวบล็อกเหมือนเดิม อันนี้เป็นบล็อก30มิลนะฮะร้อยด้วยอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ บูทต้องเป็นบูทประมาณ 6-7 มิล แนะนำให้ใช้ 7 มิล เพราะว่ามันจะมีความยาวที่เลยตัวโครง MA ไปหน่อยนึงนะฮะ มันจะไม่ติด นะครับ เห็นปะ มันจะไม่ติดเลยนะฮะ ถ้าเอาต่ำกว่านี้มันจะติดแน่นอนเห็นไหมเหลื่อมกันนิดเดียวนะฮะ ถ้า 6 มิลก็จะติด นะฮะ โลใช้โล 13 มิลเช่นเคยนะครับ อันนี้มันจะแต่งเหมือนคล้ายๆ starter pad นะฮะ ก็ ขึ้นมาหน่อยนะฮะ จะเป็นโลจะเป็นบูท7มิลกับ 3 มิลก็คือบูท10 มิลด้านบน แล้วก็ใส่ด้วยล็อกนัท ตัวนี้ก็เป็นเสาบล็อกแปดเหลี่ยมเหมือนกันอยู่ในชุดเดียวกันนะครับ กับตัว อะไรนะ กับตัว เสาตุ้ม จากนั้นเราก็ขันน็อตนะครับ ยึดไปก่อนใช้น็อตหัวเห็ด โอเค แล้วก็ใช้น็อตตุ้มตบ บล็อกตบ ใส่บูท สัก 1.5 มิลเข้าไป นะครับ บูทสีดำมีไหมตอนนี้มีขายอยู่นะฮะณเวลานี้แต่ก็อาจจะใกล้หมดแล้วเพราะว่ามันเป็นรหัส 9 นะฮะ อันนี้ผมตุนไว้เพียบเลย แต่ถ้าใครไม่มีก็ทนใช้บูทเงินไปก่อนเนาะ จริงๆไม่ได้มีผลอะไรหรอกแล้วทำไมต้องเอา 1.5 มิลรองไว้ก็เพื่อให้ ตำแหน่งของตัว บล็อกตบ มันเอียงลงมาเล็กน้อยนะฮะ นี่คือบล็อกตบแล้วก็มันรีรหัสแล้ว ถ้าเป็นตัวบล็อก high grade เนี่ย ก็คือมันจะแถมให้แค่ตัว ไม่ได้แถมน็อตจะแถมแค่ตัวนี้มาสีแดงแล้วก็ เราก็ไป เชื่อมกับตัวบูท7มิลบูท ประมาณ12มิลที่เราไปหามาเองนะ อันนี้ต้องไปหาเองสิเพราะว่าตัวแถมกับตัวกันชนตบเนี่ยมันไม่มีนะฮะ งั้นเราก็เชื่อม เสร็จ แล้วก็ตัวนี้ นะฮะ เบรกหลัง ใครคว้านได้ก็ดีใครไม่อยากคว้านก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็น่าเสียดายอยู่นะฮะเพราะว่า ชุด กันชน 2,000 เท่าไหร่นะ แบบขันน็อตก่อน ชุดกันชน 2021 ก็เอาตรงๆตอนนี้ก็เป็นแรไปแล้วเพราะว่าปีนี้มันปี 2023 แล้วหายากอยู่เบรกใหญ่เพราะว่าเบรกใหญ่คนใช้เยอะ นะครับ ตัวนี้ก็เลยไม่ต้องคว้านเพราะว่าใส่เบรกได้เลยเพราะเราใช้ตรงนี้ตบเป็นตุ้มแทนหรือว่าใครจะทำแบบเดิมก็ได้ แบบเดิมนะฮะ คว้านเตเปอร์ตรงนี้แล้วก็ทำเสาขึ้นมาก็ได้ ถ้าใครเสียดายก็ทำตุ้มตบอย่างเนี้ย นะฮะอันนี้ผมเสียดายเพราะว่ามันหาไม่ได้ละ จากนั้นเราก็ใส่กันแขวนเหมือนเดิมที่รูเดิมนะฮะ ใครงง รูเดิมก็คือรูล่างสุดตรงนี้นะเพราะว่าล้อมันเป็นล้อชิดพอใส่กันแขวนมันก็เลยชิดในได้แต่ถ้าจะถอดล้อเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องถอดตัวกันแขวนออกด้วยไม่งั้นมันก็จะติดกันนะฮะ ล้อมันเว้าซี่ด้านในตรงนี้ทำให้แบบว่าไม่โดนไม่สัมผัสกับตัว กันชนนะฮะ ปีกข้างใส่เหมือนเดิมนะฮะปีกข้าง AR นะตัวนี้นะ เพราะว่า มันออกแบบมาสำหรับไม่ใช่ปีกข้าง MA ผมพูดผิดต้องขออภัย ปีกข้าง MA ออกแบบมาสำหรับโครง MA ฉะนั้นมันก็จะเข้าล็อกง่ายกว่าโครง AR แต่ถ้าใส่โครง AR ได้ไหมใส่กันชน AR ได้ไหม ก็ใส่ได้แต่ว่า เวลาเราจะเอาไปหมุนกับตัว รถโครง MA เนี่ยมันอาจจะต้องกลับด้านเพราะว่า รูน็อต ส่วนด้านตรงเนี้ย มันแคบมันขันน็อตได้แต่รูด้านในเนี่ย รูด้านในตรงเนี้ยมันหลวมน็อตทะลุได้ต้องเอาล็อกนัทมาใส่อีกทีนะฮะอาจจะต้องกลับด้านใส่ เพื่อให้มันยึดได้นะฮะกลับด้านก็คือเอาด้านสองรูอยู่ด้านในตรงนี้แล้วก็ยึดน็อต ถ้า แต่ถามว่าอ้าวพี่แล้วไอ้สองรูด้านในโครง AR เนี่ยไว้ด้านหน้ายื่นออกมาอย่างนี้ไม่ได้เหรอ ยื่นได้แต่ว่าจะมีปัญหาตรงที่ว่าความกว้างของฐานจะกว้างเกินไปแล้วมันจะติดกับโลเลยโลอ่ะเอาง่ายๆคือเลยโลขูดเปอร์เซ็นต์การขูดรางมีแน่นอนนะฮะ เสาตุ้มก่อนใส่ตุ้มเนี่ยใช้เสาเท่าไหร่เสาตัวนี้อยู่ที่ประมาณ30มิลลิเมตร30มิลหรือว่า ถ้ามันยาวเกินไป จะเล่น25ก็ได้นะครับ ส่วนรถ พวกกันชนใครอยากได้ ไม่รู้จะซื้อออนไลน์ที่ไหนก็แนะนำร้านไวรัส mini4wd นะฮะ มีลิงก์เพจอยู่ใต้ด้านใต้คลิปนะครับผมช่องคำอธิบายนะฮะ ทักไปทางเพจก็ได้ส่วนลดอีก 15% นะฮะถ้าบอกมาจากช่อง White Cat นะฮะ แต่เชื่อว่าสมาชิกช่องเราเนี่ยน่าจะรู้กันหมดแล้วนะ ผมไม่ต้องพูดเยอะ นะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะฮะ สนับสนุนช่องเราได้ด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกหรือจะใครอยากเป็นให้เป็นรายครั้งก็จะมี donate Super Thanks ด้านขวาล่างตรงช่อง like dislike นะเข้าไปดูได้เลยนะฮะ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับรถก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะชอบถูกใจก็กดติดตามกันนะฮะสนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่ง ล้อนี้ล้อดิสคาร์บอนนะ เป็นล้อตัวไหน มัดเฟรมเกาหลีนะฮะแต่ถ้าอยากได้ณปัจจุบันที่ยังพอหาได้แต่ราคาก็สูงอยู่ก็จะมี รถบราวน์ K4 บราวน์นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างสม่ำเสมอนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ